สวัสดีค่ะ พบกับยายอ้อยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายอ้อยจะพามาทำแกงมัสมั่นไก่ค่ะ ใส่มันฝรั่ง เริ่มจากหัวกะทิ นำลงไปในกระทะเลยค่ะ ไว้ผัดเครื่องแกงนะคะ หัวกะทินี่ยายซื้อมา1กิโลเขาก็จะคั้นให้ทั้งหัวและหางจะได้น้ำมาประมาณ2กิโลนะคะ เมื่อหัวกะทิแตกมันดีแล้ว เราก็ใส่พริกแกงมัสมั่น2ขีดเลยค่ะ หรือ200กรัมนะคะ เราก็จะผัดให้ตัว พริกแกง แตกมันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ แห้งแล้ว แล้วก็แตกมันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หัวกะทิที่เหลือเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วเราก็จะคน เมื่อเริ่มเดือดนะคะ เราก็ จะใส่หางกะทิลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ใส่ลงไปทั้งหมดเลย ทั้งหัวทั้งหางรวมกันประมาณ2กิโลนะคะ ไม่ต้องรอให้เดือดก็ได้นะคะ เติมเกลือ1ช้อนโต๊ะกับอีก1ช้อนชา 1ช้อนชานี่จะเอาไว้เติมตอนท้ายก็ได้นะคะ น้ำตาลปี๊บ3ขีดใครไม่ชอบหวานมากก็ลดน้ำตาลปี๊บได้นะคะ เราก็จะคน ให้น้ำตาลปี๊บละลายก่อน มะขามเปียกยายใช้ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ ประมาณ4ฝักเล็กๆเนี่ยค่ะ ก็จะคั้นเอาน้ำมาใส่ค่ะ ตักใส่เลย ประมาณสัก3ทัพพีได้ค่ะ ประมาณนะคะ 3-4 ทัพพี ไม่ได้ให้ออกเปรี้ยวมากนะคะ จะเปรี้ยวนิดๆ ไม่เปรี้ยวมาก เมื่อ เดือดแล้ว อันนี้เดือดแล้วนะคะ รอให้เดือดเลยนะคะ เราจะใส่ไก่ เดือดดีแล้วนะคะ ใส่ไก่เลยค่ะ ไก่ยายใช้ น่องไก่นะคะ น่องติดสะโพกค่ะ2กิโลกรัม ใช้ส่วนน่องจะอร่อยค่ะ ต้องรอให้เครื่องแกงเราเดือดจัดนะคะ ใส่ไก่ลงไปเลย ใส่ไก่ลงไปหมดแล้วนะคะ ก็รอให้เดือดค่ะ ยายก็จะทิ้งไว้เดือดประมาณ 5 นาทีนะคะ แค่ไก่เริ่มสุก ยายก็จะใส่หอมหัวใหญ่ 3 หัวค่ะ หรือใครจะใส่แค่หัวเดียวหรือ 2 หัวก็ได้นะคะ ใส่หอมหัวใหญ่เสร็จแล้ว ตามด้วยมันฝรั่ง 2 กิโลค่ะ ช่วงมันฝรั่งนี้ถ้าเดือดจะใช้เวลาสุกอยู่ประมาณ 15 นาทีนะคะ ถ้าไก่เราสุกเกินไปจะทำให้ไก่เราเละได้นะคะ เพราะฉะนั้นเดือดแล้วนับเวลาแค่ 5 นาทีพอค่ะ อันนี้ก็จะใส่ถั่วลิสงคั่ว 2 ขีดเลยค่ะ ยายใส่หมดเลย เสร็จแล้วก็รอเดือดนะคะ ใช้เวลาประมาณ 15 นาที เดือดแล้วนับเวลา 15 นาทีนะคะ อันนี้ 15 นาทีแล้วค่ะ มันฝรั่งเราก็สุกแล้วนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมรับประทาน เห็นไหมคะ น้ำก็ไม่ได้ข้นมาก ถ้าใครชอบข้นก็จะตำถั่วลิสงใส่ไปในน้ำก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ไก่สุกเรียบร้อยไม่เละด้วยนะคะ มันฝรั่งก็สุกดีค่ะ นี่นะคะ ไม่เละค่ะ มันฝรั่งก็สุกดีนะคะ เห็นไหมคะ นุ่มน่ารับประทานค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ